สารจากพระแม่ธรณี ลูกๆที่รักของข้า จงดำเนินชีวิตอย่างสงบสุข ด้วยความร่วมมือร่วมใจของพวกเจ้า และจิตสำนึกที่ตื่นขึ้น สิ่งที่เคยทำร้ายและทำลายข้า ได้เปลี่ยนทิศทางไปแล้ว ไม่มีเหตุผลที่จะต้องกังวลอีกต่อไป แต่จงตื่นตัวอยู่เสมอ จากก้นบึ้งของหัวใจ ข้าขอให้พวกเจ้าทำความดีด้วยความรักและความหวังต่อไป เพราะในความรักเราจะพบคำตอบที่แท้จริงและเส้นทางที่ถูกต้อง ความรักได้กลับคืนสู่โลกอีกครั้ง และลูกๆของข้า พวกเจ้ากำลังช่วยยึดเหนี่ยวมันไว้ด้วยความตั้งใจ ด้วยการช่วยเหลือจากหลายภาคส่วน และด้วยความเชื่อมั่นของพวกเจ้า จงเป็นหนึ่งเดียวกัน อย่ายอมแพ้ ที่จะสั่นสะเทือนไปพร้อมกัน ทั้งในหมู่พวกเจ้าเอง และกับสภาพแวดล้อมที่โอบอุ้มพวกเจ้าไว้ พวกเจ้าเริ่มเข้าใจความหมายของคำว่าหนึ่งเดียวแล้ว เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียว และทุกสิ่งคือหนึ่งเดียว ตั้งแต่ใบไม้ที่ร่วงหล่นจากต้นไม้ ไปจนถึงมดตัวเล็กๆ ที่ขุดดินหาที่พักพิง ตั้งแต่นกที่บินอย่างสง่างามบนท้องฟ้า ไปจนถึงผู้คนที่ตื่นขึ้นมาด้วยหัวใจที่เปี่ยมล้น ด้วยความหวังในทุกๆวัน ตั้งแต่เกลียวคลื่นที่ซัดสาดชายฝั่งและเกลียวคลื่นในทะเล ไปจนถึงอากาศที่พวกเจ้าหายใจและหล่อเลี้ยงชีวิต ตั้งแต่ดอกไม้ที่บาน ไปจนถึงแสงที่สาดส่องขอบฟ้าในยามเช้า ตั้งแต่ดวงดาวไปจนถึงดวงจันทร์ ตั้งแต่แสงสว่างไปจนถึงความมืด เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียว ทุกสิ่งคือหนึ่งเดียว และไม่มีสิ่งใดที่อยู่นอกเหนือ หรือไม่ควรค่าแก่การยกย่อง แม้ว่าความฝันที่พวกเจ้ากำลังจมอยู่ จะบอกพวกเจ้าเป็นอย่างอื่น ไม่มีสิ่งใดที่อยู่นอกเหนือ ทุกสิ่งอยู่ในที่ที่ควรจะเป็น และเป็นเช่นนั้น เพราะมันคือส่วนหนึ่งของกระบวนการที่กำลังนำเราทุกคนกลับไปสู่ความเป็นหนึ่งเดียว จงเชื่อมั่นว่าจิตวิญญาณของพวกเจ้ามีคำตอบที่พวกเจ้าต้องการเพื่อก้าวไปข้างหน้าและรู้จักเส้นทาง จิตวิญญาณของพวกเจ้าสอดคล้องกับแก่นแท้ที่เราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งและกำลังมุ่งหน้าไปอย่างไม่หยุดยั้ง ทุกย่างก้าวจะนำเรากลับไปสู่ความเป็นหนึ่งเดียว ทุกก้าวที่พวกเจ้าก้าว ทุกก้าวที่ข้าก้าว ทุกก้าวที่เราก้าว จงละทิ้งการต่อสู้ระหว่างพี่น้อง ไม่มีพี่น้องคนไหนที่ผิดพลาด มีเพียงเส้นทางที่แตกต่างกันในการกลับไปสู่ความเป็นหนึ่งเดียว บางเส้นทางอาจจะยาวไกลและคดเคี้ยวกว่าเส้นทางอื่น บางเส้นทางอาจดูเหมือนไม่ถูกต้อง แต่ทุกเส้นทางล้วนนำกลับไปสู่ความเป็นหนึ่งเดียว เราทุกคนกำลังมุ่งหน้าไปยังที่เดียวกัน จงเคารพเส้นทางของพี่น้องที่พวกเจ้าคิดว่าหลงทาง จงเคารพ เพราะในความเคารพและความไว้วางใจ พวกเจ้าจะพบกุญแจที่จะช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างกลมกลืนและราบรื่น จงเคารพผู้อื่น เคารพตนเองและเชื่อมั่นว่ามีสิ่งเชื่อมโยงอันศักดิ์สิทธิ์ที่รวมเราทุกคนไว้ด้วยกัน สิ่งนั้นเรียกว่าความรัก อิซาเบล กาเซีย มาร์ติเนส ชีตวันเนตแปล ด้วยรัก